วันนี้วันกองทัพเรือของประเทศรัสเซียนะคะ และก็น่าสนใจถึงจุดยืนที่เกิดขึ้นท่ามกลางสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นมากว่า ห้า เดือนแล้ว ผู้นำรัสเซียก็ระบุว่าต้องการที่จะทำให้รัสเซียเป็นมหาอำนาจทางทะเลด้วยนะคะคำกล่าวแบบนี้หมายความว่ารัสเซียเองต้องการที่จะปักธงความเป็นรัสเซียทางด้านความมั่นคงทางน้ำอย่างไร ช่วงนี้คุณพงษ์ทัศน์สุขพงศ์ประเมินสถานการณ์ค่ะ เท่ากับเป็นการประกาศหมุดหมายของรัสเซียด้านความมั่นคงทางทะเลเลยนะคะ เป้าหมายคืออะไรคะ
เป้าหมายหลักๆก็คือการต่อกรกับสหรัฐและชาติตะวันตกนะครับซึ่งคำพูดนี้ก็มีระบุเอาไว้ชัดเจนในหลักการที่เป็นฉบับใหม่ที่ปูตินเพิ่งลงนามไปในวันกองทัพเรือด้วยครับคุณผู้ชมครับตามปกติการเฉลิมฉลองวันกองทัพเรือหรือว่า Navy Day ของรัสเซียจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมนะครับกองทัพเรือนี้มีบทบาทสำคัญมายาวนานครับก่อตั้งโดยพระเจ้าปีเตอร์มหาราชตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบหก นะครับและวันกองทัพเรือของปีนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปีนี้ผู้นำรัสเซียได้เข้าร่วมชมการสวนสนามทางเรือที่นครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วยครับเป็นบรรยากาศการสวนสนามทางเรือนะครับโดยผู้นำรัสเซียก็ได้ลงนามในเอกสารหลักนิยมทางทะเลฉบับใหม่หรือ Maritime Doctrine ของกองทัพเรือความยาว ห้าสิบห้า หน้า เอกสารฉบับนี้กำหนดให้สหรัฐและองค์การนาโต้เป็นภัยคุกคามหลักจากความพยายามขยายอิทธิพลเหนือน่านน้ำสำคัญสำคัญทั่วโลก นอกจากนี้ก็ยังวางเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ในการยกระดับบทบาทของรัสเซียให้ก้าวขึ้นมาเป็นชาติมหาอำนาจทางทะเลด้วย หลักนิยมทางทะเลของกองทัพเรือจริงๆมีขึ้นครั้งแรกเมื่อปี สองพันหนึ่ง นะครับแล้วก็ปรับรายละเอียดให้เหมาะสมกับสถานการณ์โลกในปี สองพันสิบห้า และการปรับยุทธศาสตร์ครั้งล่าสุดมีสาเหตุมาจากสงครามในยูเครนเนี่ยแหละครับทำให้รัสเซียตระหนักถึงการเสริมเขี้ยวเล็บทางทะเลเพื่อผลประโยชน์ของชาติด้วย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมายูริบอริชอฟอดีตรองนายกรัฐมนตรีรัสเซียย้ำว่าหลักนิยมใหม่ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อการเผชิญหน้าครับ มาดูข้อมูลจาก Global Firepower กันสักหน่อยนะครับข้อมูลนี้ชี้ว่าปัจจุบัน รัสเซียถือเป็นประเทศที่มีกองเรือมากเป็นอันดับที่สองของโลกนะครับมีอยู่ทั้งหมด หกร้อยห้า ลำด้วยกัน มากเป็นอันดับที่สองรองจากจีนส่วนสหรัฐประเทศเดียวยังมีน้อยกว่ารัสเซียแต่ถ้ารวมเป็นชาติสมาชิกนาโต้สามสิบประเทศถือว่ามีกองเรือรวมกันไม่ต่ำกว่า สองพันสี่สิบเก้า ลำนั่นทำให้รัสเซียยังเป็นรองนาโต้ในแง่ของจำนวนกองเรืออยู่ครับ ผู้นำรัสเซียได้ยกย่องพระเจ้าปีเตอร์มหาราชผู้สร้างรัสเซียให้เป็นมหาอำนาจทางทะเลแล้วก็ยกระดับสถานะของรัสเซียบนเวทีโลกด้วยนะครับและการเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพเรือรัสเซียเป้าหมายสำคัญก็คือการรับมือกับการรุกล้ำอำนาจอธิปไตยและส่งเสริมความมั่นคงแห่งชาติครับ
Способен молниеносно ответить всем, кто решит посягнуть на наш суверенитет и свободу. Для всех нас Родина – понятие священное, а ее защита – высокий долг и смысл жизни каждого из нас.
คุณผู้ชมครับรัสเซียถือเป็นประเทศที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่ที่สุดในโลกไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด ล้านตารางกิโลเมตรนะครับมีทางออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันออกมหาสมุทรอาร์กติกทางเหนือและมหาสมุทรแอตแลนติกทางตะวันตก ชายฝั่งรัสเซียมีความยาว สามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเมตรครอบคลุมตั้งแต่ทะเลญี่ปุ่นไปจนถึงทะเลขาวและทะเลดำรวมถึงทะเลแคสเปียนทางตอนใต้หลักนิยมใหม่เนี่ยระบุว่ารัสเซียจะมุ่งมั่นพัฒนายุทธศาสตร์และความร่วมมือกับประเทศอื่นๆเช่นอินเดียอิหร่านอิรักซาอุดิอาระเบียและประเทศอื่นๆในตะวันออกกลางด้วยครับ และอาวุธที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในกองทัพเรือรัสเซียก็คือขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเซอร์คอนที่จะเข้าประจำการในอีกไม่กี่เดือนนี้ครับ ขีปนาวุธเซอร์คอนจะถูกส่งมอบให้เรือรบ Admiral Gorshkov และนำไปประจำการในจุดที่มีความสำคัญต่อผลประโยชน์ของชาตินะครับหลังจากรัสเซียเริ่มทดสอบขีปนาวุธรุ่นนี้เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันยี่สิบ และทดสอบอีกหลายครั้งจากเรือรบและเรือดำน้ำตลอดปีที่ผ่านมา เซอร์คอนเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือไฮเปอร์โซนิกที่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเสียงถึง เก้า เท่าด้วยกัน นอกจากนี้ก็ยังมีความคล่องตัวสูงจนสามารถหลบหลีกระบบต่อต้านขีปนาวุธและระบบติดตามที่ใช้กันในปัจจุบันได้ครับ คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการเร่งเครื่องสะสมอาวุธอานุภาพสูงของรัสเซียก็คงจะสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบจากสงครามรัสเซียยูเครนตลอด ห้า เดือนที่ผ่านมาได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ
และการลงนามในหลักนิยมของกองทัพเรือฉบับใหม่นี้ก็เกิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์สู้รบในยูเครนที่ร้อนระอุอย่างมากโดยเฉพาะทางใต้ของยูเครนนะคะ
เมื่อวานนี้กองบัญชาการกองเรือทะเลดำของรัสเซียในคาบสมุทรไครเมียตกเป็นเป้าการโจมตีโดยโดรนติดระเบิดขนาดเล็กนะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ หก คนแล้วก็ต้องยกเลิกพิธีเฉลิมฉลองวันกองทัพเรือรัสเซียเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วยครับ ทางการท้องถิ่นของไครเมียได้ยกระดับการเตือนภัยก่อการร้ายขึ้นสู่ระดับสีเหลืองหรือว่าระดับสูงสุดอันดับที่สองแล้วก็เร่งเปิดการสอบสวนนะครับมีข้อมูลจากสสรัสเซียในไครเมียให้สัมภาษณ์กับ อาร์ ไอ เอ Novosti สื่อทางการรัสเซียว่าเหตุการณ์นี้มีลักษณะคล้ายกับปฏิบัติการก่อการร้าย โดยฝ่ายข่าวของกองเรือทะเลดำระบุว่าวัตถุระเบิดที่ติดมากับโดรนมีอานุภาพทำลายล้างต่ำก็เลยไม่ได้สร้างความเสียหายร้ายแรง แต่ข้ามไปที่ทางใต้ของยูเครนนะครับ อาคารบ้านเรือนในเมืองมิโคลาอีฟทางตอนใต้ของยูเครนก็ตกเป็นเป้าหมายการยิงขีปนาวุธโจมตีของกองทัพรัสเซียด้วยเช่นกัน เหตุการณ์นี้ทำให้โอเล็กซี่ วาดาเตอร์สกี้เศรษฐีเจ้าของบริษัทผู้ผลิตและส่งออกธัญพืชรายใหญ่ เสียชีวิตพร้อมกับภรรยา วาดาเตอร์สกี้ติดอันดับเศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในยูเครน มีทรัพย์สินมูลค่ากว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท แล้วก็ยังเคยได้รับรางวัลวีรบุรุษแห่งยูเครนด้วยนะครับ แต่ว่าที่ปรึกษาประธานาธิบดียูเครนก็ตั้งข้อสังเกตว่าการเสียชีวิตของวาดาเตอร์สกี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการโจมตีแบบเฉพาะเจาะจง โดยการเสียชีวิตของเขาเกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันก่อนที่เรือบรรทุกธัญพืชจากยูเครนลำแรกจะออกจากท่าเรือในเมืองโอเดสซาในวันนี้ครับ ท่ามกลางการสู้รบอย่างดุเดือดในภาคตะวันออกและภาคใต้ของประเทศ ทั้งผู้นำยูเครนก็ยังส่งสารปลุกใจให้ประชาชนรู้สึกฮึกเหิม
Зараз російська армія намагається посилити позиції в окупованих районах півдня нашої країни, збільшує активність на відповідних напрямках. Частину російських сил з їхніх позицій на сході перекидають на південь, на Херсонщину та в Запорізьку область, але це їм там не допоможе.
จับสัญญาณจากการแถลงของผู้นำยูเครนก็คงจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนยังไม่มีแนวโน้มจะจบลงในเร็ววันนี้คุณณัฐฐาแม้ว่าการเปิดทางให้เรือบรรทุกธัญพืชได้เดินเรือได้ตามปกติจะเป็นสัญญาณที่ดีก็ตามนะครับ
อย่างน้อยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่รัสเซียพยายามจะบอกกับทั้งโลกนะคะว่าได้เปิดทางให้เรือขนส่งธัญพืชได้ออกมาขนส่งสินค้าอีกครั้งแต่ก็คงต้องจับตามองถึงรัสเซียด้วยเพราะว่ายิ่งประกาศเรื่องหลักแนวคิดใหม่แบบนี้หลักนิยมฉบับใหม่ก็คงจะไม่ถอยในแง่ของการสู้รบนะคะ
คุณณัฐฐาสังเกตดูนะครับตลอด ห้า เดือนนี้เนี่ยสงครามมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจด้านพลังงานอย่างเดียวแต่ว่าตอนนี้มหาอำนาจเองก็เริ่มสะสมอาวุธมากขึ้นเรื่อยๆมีการแข่งขันมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคล้ายๆกับในช่วงสงครามเย็นด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ
ครับ